สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิป quest โจโคโบะนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำ quest โจโคโบะที่อัปเดตมาเมื่อวันก่อนนะครับ สำหรับ quest โจโคโบะอันนี้นะครับจะไม่มี login รายวัน8วันนะครับก็สามารถทำในวันเดียวได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า quest เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มกันที่ บนซ้ายก่อนนะครับสำหรับบนซ้ายเนี่ยก็ฆ่าไห3ตัวนะครับ บนกลางให้เราใช้ตัวละครมาคีน่า15ครั้งนะครับ บนขวาใช้ตัวละครควีน่า15ครั้ง กลางซ้ายให้เราเล่นด่านกระบองเพชรที่เป็นด่านฟาร์มเงินนะครับ5ครั้งแล้วก็อันกลางๆนะครับใช้ item support 1อันนะครับ ส่วนกลางขวา ให้เล่นด่านกระบองเพชรยักษ์นะครับ3ครั้งนะครับ ล่างซ้ายให้เราผสมหินเจาะ EX นะครับ1ก้อนแล้วก็ร่างกลางให้เราผสมหินเจาะเกราะ EX ขอไปฮะหินเจาะเกราะม่วงนะครับ1ก้อนแล้วก็ล่างขวาให้เราใช้ตัวละครเพนนะครับ15ครั้งนะครับ เราก็เริ่มกันที่การจัดทีมก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็ควีน่านะครับแล้วก็ตัวที่2มาคีน่านะครับ มาคีน่า ตัวนี้นะครับแล้วก็เพนนะครับน้องเพนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถอดชุดมาคีน่าออกก่อนนะฮะเดี๋ยว ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับเพราะชุดมันแตกต่างกันไปเลยนะครับ มาครับ quest แรกนะครับบนซ้ายนะครับฆ่าไห3ตัวไป สำหรับไห3ตัวจะเป็น3ด่านบนตรงนี้นะครับเราจะเล่นด่านไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไหเนี่ยมันจะสุ่มเกิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้การันตีนะครับว่า ตัวไหเนี่ยจะออกมาทุกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันนะครับว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ คราวก็ได้นะไป ลุย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยก็มีคนเล่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะไม่รู้นะครับว่า ไอ้พวกไหพวกอะไรพวกนี้เนี่ยมันอยู่ด่านไหนนะครับแล้วก็ยังมีคนที่สับสนระหว่างด่านกระบองเพชรยักษ์กับกระบองทองนะครับกระบองเพชรสีทองนะฮะ อันนี้ก็ยังมีคนสับสนอยู่นะครับ สำหรับด่านไหเนี่ยถ้า เนี่ยดวงดีนะครับก็มาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดดวงซวยก็โหเล่นไป10รอบ11รอบเนี่ยเพิ่งจะมาตัวหนึ่งก็เคยเจอนะครับแต่ว่าบางครั้งดวงดีมากเล่น3ตาติดมา3ตาติดก็มีนะครับก็อยู่ที่ว่าดวงเราจะเจอมันง่ายหรือเปล่านะครับก็ครั้งแรกผ่านไป ฆ่าไปแล้ว1ตัวนะครับก็ รันกันต่อเลยนะครับตัวที่2สำหรับตัวละคร เพนนะครับที่เป็นผู้หญิงถือดาบเนี่ยก็ ตู้ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับอีกประมาณน่าจะ 4-5 วันนะครับก็รอกันก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีตัวแล้วก็เอามาลงทีมแล้วก็เล่นได้เลยนะครับมาคีน่าเองก็เช่นกันนะครับ ตู้เนี่ยก็น่าจะมาพร้อมเพนนะครับรอบนี้ไม่มานะฮะ ผมชอบนะครับเพนนะดาบเท่ดี ดาบสวยด้วย แถมตัวความสามารถของนางก็จัดว่า ใช้ได้นะครับก็ดีอยู่นะครับถ้าเราใช้เป็นนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นก็ตามนั้นนะครับ ไป ด่านนี้ก็ง่ายๆนะครับเพราะว่าบอสไอ้พวก monster ที่อยู่ในด่านนี้เนี่ยคือมอนกระจอกกระจอกนะฮะมาแล้วฮะตัวที่2นะครับ เมื่อกี้มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าให้เราตี Brave หรือตีเลือดนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถฆ่ามันได้เลยเนี่ยก็กดฆ่าได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถฆ่ามันได้Brave damage ไม่พออะไรพวกนี้เนี่ยเราก็กดตามที่มันบอกมันก็จะหายไปนะครับ แต่อย่างผมมันตัวละครมัน full นะฮะก็สามารถฆ่ามันได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องสนใจ เงื่อนไขที่ตัวไหมันบอกเรานะครับว่าครั้งนี้ให้เราตี Brave นะครั้งหน้า ตีเลือดอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดตัวสุดท้ายเนี่ยมันให้ตี Brave เดี๋ยวผมจะกดตี Brave ให้ดูนะครับ ถ้านะฮะแต่ถ้าเกิดมันให้ตีเลือดก็ฆ่ามันเลยนะฮะไม่สนใจนะฮะ โอ้ไม่มานะฮะ รอบนี้ดวงไม่มี อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่า ถ้าเกิดเราอยากจะได้ตัวมาไวๆก่อนนะครับเราสามารถใช้เหรียญสีแดงเนี่ยไปแลกอาวุธ 35 CP หรือว่า 15 CP ของตัวละครมาเนี่ยเราก็จะได้ตัวแถมมาด้วยนะครับในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากรอตู้กาชาเข้านะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมก็คงแนะนำให้รอตู้กาชาเข้าก่อนดีกว่านะครับรอบนี้ให้ตีเลือดนะครับก็ตายไปเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้กดตู้ โดยเฉพาะมาคิน่านะครับที่ได้รีรันแต่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ FR board นะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่อยากกดตัวละครที่มันไม่ได้ปลด FR board อะไรประมาณนั้นนะครับ quest แรกก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน quest ที่2บนกลางกับขวาบนขวาเนี่ยก็คือมาคิน่ากับวีน่า15 ครั้งก็นับไปนะครับเล่นจบด่าน15 ครั้งนะครับ กลางซ้ายนะครับก็ด่านกระบองเพชร สีทองนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เลือกล่างสุดเลยนะครับนี่นะครับโกลเด้นนะครับ จะเลือกอันที่1อันที่2ก็ได้หมดนะครับ ไปด่านนี้ก็เล่นไป5ครั้งนะครับ ไอ้พวกด่านง่ายๆแบบนี้เนี่ยก็พยายามใช้ skill ที่ มี action จบไวๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นรอบน้อยลงนะครับ รอบที่1ผ่านไปนะครับ ด่านฟาร์มเงินก็จริงๆเมื่อก่อนผมก็เล่นบ่อยนะแต่ว่าหลังๆก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมก็ใช้วิธีการ เอา ของอัพ พวก AF หรือว่าของอัพอาวุธของอัพชุดเกราะอะไรพวกนี้เนี่ยไปขายนะครับ มันก็ทำให้เราได้เงินง่ายกว่าการที่มานั่งเล่นด่านฟาร์มเงินแบบนี้นะครับซึ่งด่านฟาร์มเงินเนี่ย ถ้าเกิดตัวกระบองเพชรตัวเล็กๆที่มีหัวดอกไม้อยู่ข้างบนนะครับ มันออกเนี่ย มันไม่ออกนะปกติเวลามันออกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามันออกเนี่ยมันจะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับก็คือรอบหนึ่งน่าจะ 400,000 ถ้าเกิดเราไม่ได้กดไอเทมคูณ2คูณ3อะไรแบบนี้นะครับก็จะได้ประมาณ 400,000 ฮะแต่ถ้าเกิดไม่มาเราก็ได้แค่ หลักหมื่นนะฮะ อ้าวไม่ถึง40,000 22,000เองด้วยนะฮะงั้นแปลว่า ถ้าเกิดกระบองตัวเล็กมาเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด 220,000นะครับ มันเล่นตั้งนานกว่ามันเงินมันจะขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะสู้ดีเราเอาเหรียญ co-op ที่เราเล่นฟาร์มทุกวันทุกวันเนี่ยใช้กระดิ่งฟาร์มเนี่ยไปซื้อไอเทม สำหรับ ไอเทมสำหรับอัพพวก ชุดเกราะอาวุธอะไรพวกนี้เอามาขายง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ตาที่3แล้วนะครับ เนี่ยแล้วมันก็ไม่ค่อยออกด้วยนะฮะคือมันออกโอกาสออกน้อยมากนะฮะไอตัวกระบองเพชร ตัวเล็กๆที่มีหัวดอกไม้มีดอกไม้อยู่บนหัวนะครับคือออกโอกาสออกน้อยมาก เริ่มตาที่4นะครับ ผมก็ลืมใช้ไอเทม quest ของ ตรงกลางให้ดูก่อนนะฮะ นี่ไงมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ จะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ไอ้พวกของตรงนี้ก็ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับถ้าเราเจอมันเนี่ยได้ 220,000 นะครับ ไอ้ 440,000 เนี่ยตอนนั้นผมกดเงินคูณ2นะครับมันก็เลยกลายเป็น 400,000 นะครับรอบสุดท้ายสำหรับ ด่านนี้นะครับ รอบที่5มีอยู่2อย่างนะครับถ้าไม่พอดีก็เกินนะฮะ เห็นไหมฮะ เล่น5ตาออกตาเดียวบางทีผมเล่น ตอนนั้นเนี่ยเล่นประมาณ10ตาเนี่ยไม่ออกเลยก็เจอมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กระบองเพชรทองตัวเล็กแล้วมีดอกไม้บนหัวเนี่ยคือโอกาสออกก็ ดวงจริงๆนะฮะบางทีก็ออกง่ายบางทีก็ออกยากนะครับ ขายของง่ายกว่าครับ ต่อมาก็เป็น quest กลางๆนะครับ ใช้ item นะครับ คือ item support ตรงนี้นะครับ ก็ใช้อะไรก็ได้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ กดปุ๊บก็ได้ quest แล้วนะครับ ส่วน quest กลางขวานะครับ ก็กระบองเพชรยักษ์อันนี้นะครับ ลุยกันไปเลยนะครับ ด่านนี้ก็ง่ายนะครับ คือมาเป็น quest ที่แบบ quest พักผ่อนนะฮะ นึกว่าจะตายไม่ตายนะครับ 3ตัว แต่ว่าของผมเนี่ยดองมาแค่2ตัวเองนะครับ ก็ จะขาดไปอีก1ครั้งนะครับ ถึงจะ ครบ3ครั้งนะครับ ก็ไม่ตายอีกนะ ดีนะที่มันใกล้ตายนะก็จิ้มไปเลยทีหนึ่งเรียบร้อย ต่อไปก็เป็น quest แถวล่างแล้วนะครับ มา quest แถวล่างไปผสมหินกันนะฮะ หน้านี้นะครับ มีพอดีนะครับ นี่นะครับ1ก้อน แล้วก็อันนี้อีก1ก้อนนะครับ อันนี้ก็2ก้อนนี้ก็เป็น quest ล่างซ้ายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ล่างกลาง ส่วนล่างขวาเป็นใช้ตัวละครเพน15ครั้งนะครับ เราก็มาดู quest กัน นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้กระบองเพชรยักษ์เนี่ยผมขาดไปอันเดียวนะครับ สำหรับ quest ทั้งหมดก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็มีแค่เคลียร์รายวันกับ login รายวันแค่นั้นนะครับ ก็ไม่ได้ทำไว้นะครับ เพิ่งจะมาเริ่มทำอันนี้ เพราะว่า มีคน ซิปมาหาผมเยอะมากเกี่ยวกับเรื่อง quest โจโคโบะนะครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการทำคลิปนี้ไปโดยปริยายนะครับ มาครับก็ quest โจโคโบะ May Faire อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆที่ซิปมาถามผมจะได้คำตอบทุก quest จาก คลิปนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิป quest โจโคโบะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะครับให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิป quest โจโคโบะก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ